ครับสวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุภักดีจุลวิจิตรพงศ์ ผู้อำนวยการศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากเจ้าพระยาจินตบุตรนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ไข่บริจาคในการรักษาภาวะมีบุตรยากนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันแล้วนะครับว่าปัจจัยหลักๆ3อย่างสำหรับการที่จะมีลูกได้นะครับก็ต้องประกอบไปด้วย 1. ไข่ของภรรยา 2. อสุจิของสามีอันที่ 3 มดลูกของภรรยา คราวนี้เนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าทั้ง3อย่าง สมบูรณ์ก็มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้นะครับไม่ว่าจะโดยธรรมชาติหรือว่าโดยการทำเด็กหลอดแก้วก็ตามที แต่ก็มีปัญหาว่าในคู่สามีภรรยาบางคู่เนี่ยฝ่ายภรรยาเนี่ยมีปัญหาที่รังไข่ โดยเฉพาะในภรรยาที่อายุมาก นะครับ ก็จะทำให้รังไข่เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของคุณภาพหรือว่ารังไข่เริ่มเสื่อมตามวัยนะครับซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่เราพบบ่อยพอสมควรแล้วก็เป็นปัจจัยที่ทำให้มีลูกยากจากการรักษาภาวะมีบุตรยากแม้จะทำเด็กหลอดแก้วก็ตามทีนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยใน กรณีซึ่งภรรยามีอายุมากๆแล้วรังไข่เสื่อมแล้วไม่สามารถจะกระตุ้นรังไข่ได้หรือแม้ว่าได้ไข่มาก็คุณภาพต่ำมากๆในปริมาณที่น้อยมากๆอาจจะต้องแนะนำเรื่องของการใช้ไข่บริจาคนะครับเพื่อให้ได้ไข่ที่มีคุณภาพดีมาปฏิสนธิกับอสุจิของสามี เป็นตัวอ่อนแล้วนำตัวอ่อนเนี่ยย้ายกลับเข้าสู่โพรงมดลูกของภรรยา โดยวิธีนี้ก็จะมีข้อดีในเรื่องของจะทำให้มีโอกาสการตั้งครรภ์ที่สูง นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงภาวะ ที่เด็กอาจจะผิดปกติได้เช่นดาวน์ซินโดรมในกรณีซึ่งผู้บริจาคไข่มีอายุน้อยเป็นต้นนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ ข้อไม่ดีก็คือว่าแน่นอนว่าเด็กที่เกิดขึ้นก็จะต้องมีพันธุกรรมครึ่งหนึ่งมาจากคนที่ให้ไข่นะครับหรือสตรีที่ให้ไข่แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็มาจากสามี อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการใช้ไข่บริจาคนี้เนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกฎหมายในประเทศไทย ที่เรียกว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ปีพุทธศักราช 2558 นะครับกำหนดไว้ว่าการใช้ไข่บริจาคเนี่ย คุณสมบัติของหญิงที่จะให้ไข่จะต้องเป็นหญิงที่ มีทะเบียนสมรสแล้ว นะครับกรณีที่ 1 อันที่ 2 ก็คือมีอายุไม่เกิน 35 ปีอันที่ 3 คือจะต้องมีสัญชาติเดียวกับ ภรรยา หรือสามีที่ประสงค์จะมีบุตรนะครับสำหรับวิธีการใช้ไข่บริจาคนะครับก็ต้องอาศัยขั้นตอนการทำเด็กหลอดแก้วเช่นเดียวกัน ก็หมายความว่าหญิงหรือสตรีที่จะให้ไข่บริจาคจะต้องมาทำการกระตุ้นรังไข่เช่นเดียวกับการทำเด็กหลอดแก้วในภรรยานะครับ จนกระทั่งว่าไข่โตได้ขนาดก็จะเก็บไข่ออกมา แล้วก็ไข่ที่ได้จากหญิงที่บริจาคไข่เนี่ยก็จะนำมาปฏิสนธิกับอสุจิของสามีเป็นตัวอ่อนแล้วนำตัวอ่อนเนี่ยย้ายกลับเข้าสู่โพรงมดลูกของภรรยาก็สามารถตั้งครรภ์และมีบุตรได้นะครับข้อดีของกฎหมายฉบับนี้มีอีกประเด็นหนึ่งคือกำหนดไว้ชัดเจนนะครับว่า เด็กที่เกิดขึ้นจากวิธีนี้เนี่ย เป็นเด็ก ที่ชอบด้วยกฎหมายของสามีภรรยาที่ประสงค์จะมีบุตรนั่นหมายความว่า ผู้บริจาคไข่ จะไม่มีสิทธิ์ใดๆ ในกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือกฎหมายใดๆ เกี่ยวเนื่องกับตัวเด็กคือหมายความว่าจะมาอ้างสิทธิ์ในตัวเด็กไม่ได้นะครับกฎหมายเขาก็กำหนดไว้ชัดเจนซึ่งก็เป็นข้อดี จะได้ไม่มีปัญหากันภายหลัง นะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่มีปัญหามีบุตรยากและ มีความจำเป็นต้องใช้ไข่บริจาคนะครับ ก็สามารถติดตามชม คลิปวิดีโอให้ความรู้ของศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากเจ้าพระยาจินตบุตรในครั้งต่อๆไปได้ครับ สวัสดีครับ